หนึ่งศูนย์หนึ่ง Smart Market
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะคะ ต้อนรับคุณผู้ฟังค่ะ เข้าสู่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Smart Market นะคะ ในช่วงของกระแสเศรษฐกิจจุดประกายความคิดธุรกิจ เอส เอ็ม อี ค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ อยู่ด้วยกันกับดิฉันอัจฉราวรรณ ลัคนทินค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เราจะพาไปพูดคุยนะคะ กับหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้าปรุงรสค่ะ แล้วก็เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ส้มตำไก่ย่างเขาสวนกวาง แบรนด์เดอนัว เออ ถ้าพูดว่าเดอนัวเนี่ย ฟังแล้วมันก็คล้ายๆแบบว่าร้านอาหารฝรั่งเศสหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาขายส้มตำไก่ย่างค่ะ เรื่องราวความเป็นมาเป็นไปเนี่ย น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน จะไปพูดคุยกันกับคุณปุ๊นะคะ คุณเพ็ญประภาหลายทวีวัฒน์อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณปุ๊คะ ก่อนอื่นเลยอยากทราบที่มาที่ไปของเดอนัวกันนิดนึงค่ะ
ต้องกล่าวตอนแรกเลยว่าจริงๆแล้วปุ๊กับแฟนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทำธุรกิจทางด้านอาหาร
ค่ะ
คือคือทำสินค้าแม่และเด็กซื้อมาขายไป แต่ด้วยช่วงสภาวะเศรษฐกิจมาสองปีหลังเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือมันซบเซาลงมาก
ค่ะ
ทุกอย่างคือซบเซามาก แต่ไปเจอคนคนหนึ่งพูดในพันทิปว่าเศรษฐกิจไม่ดี แต่คนยังควักเงินที่จะซื้อของกิน
เออ
อะไรก็แล้วแต่ที่มันอร่อยเขายอมซื้อที่จะที่จะซื้อกิน
ถูกต้อง
เราก็เลยคิดกันว่าเราต้องมาทำธุรกิจร้านอาหารแล้วแหละเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็เลยมาเริ่มต้นที่การทำอ่าส้มตำเพราะว่าเรามองว่าเป็นเป็นอาหารที่ทุกคนกินง่ายอะค่ะ
อืม เออ ทุกคนชอบกิน
ใครๆก็กินเรากินได้ทุกวันด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่เบื่อแม้กระทั่งตัวกูเองเนาะกูก็ไม่เบื่อเลย
ค่ะ อืม
แล้วมันก็คือคิดอะไรไม่ออกของคนอีสานนี่คือต่างจังหวัดเนี่ยคือส้มตำไก่ย่างล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวมันจะวนอยู่แค่เนี้ยค่ะเมนูขอ่
ใช
งคนอีสาน
อืม
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็เราก็เลยอ่ะทำร้านอาหารตรงนี้ขึ้นมาแต่เมื่อก่อนเป็นร้านเพิงข้างถนนนะคะ
อืม
เล็กๆเลยแล้วเสร็จแล้วก็คือแบบทำการสองผัวเมียแล้วก็ลูกน้องสองคนก็ทำทำแล้วก็ตำไปแล้วลูกค้าก็ติดใจในรสชาติของส้มตำค่ะ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ลูกค้าก็เริ่มถามว่าเป็นแฟรนไชส์หรอไปซื้อสูตรมาหรอหรือยังไงคือเราบอกว่าไม่ได้เป็นไชส์เราไม่ได้ไปซื้อสูตรเราทำของเราเองนี่แหละ
ค่ะ เออ ๆ
แล้วเราก็พยายามเปลี่ยนแปลงแบรนด์และรูปแบบต่างๆให้มันดูแบบ modern ขึ้นดูดีขึ้น
ค่ะ
ปรับปรุงทุกอย่างแล้วลูกค้าก็เลยอยากจะขอซื้อแฟรนไชส์ก็เลยเป็นต้นกำเนิดของการขายส้มตำไก่ย่างเขาสวนกวางเดอนัวค่ะ
อืม อ๋อ นะคะ เออ แล้วที่ที่มันจะต้องมีคำห้อยท้ายด้วยว่าส้มตำไก่ย่างเขาสวนกวาง
ค่ะ
เขาสวนกวางนี่มันคือที่ไหนยังไงคะ ทำไมถึงเขาแบบว่าไก่ย่างเขาสวนกวาง ไก่ย่างเขาสวนกวางเขาถึงใช้ชื่อนี้กันแบบว่าเต็มไปหมดเลยอะ
อ๋อ จริงๆไก่ย่างเขาสวนกวางค่ะเป็นไก่ย่างที่เขาขายในอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
อ๋อ
คนแถบอีสานทางเนี้ยค่ะจะรู้จักอ่าอำเภอนี้ในจังหวัดขอนแก่นนะคะจะรู้จักอำเภอนี้แล้วก็ไก่ของที่เนี่ยค่ะจะแตกต่างจากพวกไก่ย่างวิเชียรไก่ย่างห้าดาวหรือไก่ย่างอย่างอื่นนะคะเพราะว่า
ค่ะ เออยังไงคะ
ไก่ตรงเนี้ยค่ะเป็นไก่เขาเรียกว่าเป็นไก่เป็นไก่ไข่ตัวผู้ที่เขาคัดทิ้งจริงๆก็คือของที่เขาทิ้งนั่นแหละค่ะคือตัวเป็นๆเลยนะคะแต่เขาทิ้งแต่ทางศรีวิโรจน์ฟาร์มอะค่ะเขาก็เอาไก่ตัวเนี้ยมาเลี้ยงไก่ตัวผู้พวกเนี้ยค่ะมาเลี้ยง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ก็เลยกลายเป็นไก่ไก่ไข่พันเนื้อ
อืม
คือไก่ตัวไก่ตัวเมียเนี่ยเขาจะเก็บไว้เพราะมันออกไข่ได้แต่ไก่ตัวแต่ไก่ตัวผู้เนี่ยเขาคัดทิ้งค่ะเขาก็เลยเอามาทำมาเลี้ยงเลี้ยงเสร็จแล้วก็ส่งให้กับอำเภอเขาสวนกวางและขายในขอนแก่นแล้วก็ขายทั่วไปทั่วทั้งประเทศละค่ะที่ที่ว่าเขาสวนกวางเกิดจากไก่พันธุ์นี้
ค่ะ อ๋อ อ๋อ นี่ก็เลยเป็นที่มาที่ไปใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ซึ่งไก่ตัวนี้มันจะมันจะไม่เลี่ยนนะคะเนื้อมันจะไม่ได้หนามากคือมันจะกรอบนอกนุ่มในแล้วมันก็เป็นเนื้อที่แบบไม่ทานแล้วทานได้เพลินๆแบบไม่มีความเลี่ยนของแบบการทานไก่เนาะบางทีน้ำมันเยอะไปเนื้อเยอะไปเราก็จะรู้สึกมันเลี่ยนแต่ว่าไก่ย่างเขาสวนกวางเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยว่าเป็นไก่ที่กรอบนอกนุ่มในค่ะ
อ๋อ เออ อืมๆ อืม นะคะ แล้ว
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือพอหลังจากที่ ที่เราเปิดร้านเป็นเพิงเป็นริมถนนแล้ว แล้วมันมันเปลี่ยนแปลงมาเป็นร้านที่แบบว่าเดอนัวยิ่งใหญ่แบบนี้ได้ยังไงอะคะ
ค่ะ
มันมีจุดเปลี่ยนยังไง
มีจุดเปลี่ยนตรงที่เรารู้สึกว่าตอนที่เราตำส้มตำอยู่หนึ่งครกทั้งวันนะคะตำทั้งวันเลยเราได้ยอดขายแค่สามพันบาทแต่คนเต็มร้านเลยนะคะคนเต็มร้านตั้งแต่เช้าจดห้าโมงเย็นเช้าจดห้าโมงใช่ค่ะขายดีมากแต่เรารู้สึกว่าเราทำแทบตายใส่ของเยอะมากเลยในครกเนี้ยแต่ได้เงินต่อครกอะสามสิบบาท
อืม เออๆคือขายดีมากอะ อืม
สามสิบห้าบาทเราก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มมีการติดแอร์
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ติดแอร์มันก็ต้องมาพร้อมกับอาหารที่มันหลากหลายในประจวบเหมาะตอนนั้นนะคะเราขายซีฟู้ดต่างๆพวกต้มยำกุ้งพวกอะไรเงี้ยค่ะซื้อพวกอาหารทะเลเข้ามาขายในร้านอยู่แล้วก็เลยคิดว่าดึงอาหารทะเลมาใส่ในปลาร้ามันจะออกมาเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อ
ก็เลยเพิ่มมูลค่าของอาหารขึ้นมาทันที
ืม อืม
เพิ่มมูลค่าโดยการจัดแต่งหน้าเปลี่ยนชื่อมันใหม่ให้มันดูดีค่ะแล้วก็มิกกับน้ำปลาร้ากลายเป็นว่า
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ยอดขายพุ่งเลย
อืมอืม
คนรู้จักมากขึ้นคนตามหาที่จะกิน
อืม
ค่ะหลังหลังจากนั้นก็คือเนี่ยแหละค่ะเราก็เริ่มเปลี่ยนแปลงทั้งแบบโลโก้แบรนด์
ทุกอย่าง
เริ่มติดแอร์ใช่ค่ะทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งตัวอาหารด้วย
อ๋อ ค่ะ
เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับอาหาร ให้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 สามารถเข้าสู่ตัวสังคมเมืองได้
อืม อืม
ค่ะ
แทนที่เมื่อก่อนจะเป็นจะเป็นแค่แบบว่าตำไทยตำลาวตำปูปลาร้านู่นนี่ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบตำที่มีเอ่อทะเลใช่ไหมคะมีซีฟู้ดเข้ามารวมอยู่ด้วยหรือว่าเป็นตำถาดที่แบบว่าจัดแบบอลังการงานสร้างอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมแต่
แบบนั้นแล้วก็แข็งได้ ค่ะ ใช่ค่ะ มีซีฟู้ดเข้าไปใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สิ่งที่เด็ดของคุณเนี่ยคือน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าเนี่ยคือคุณคุณทำเองเลยไหมคะทำกันเองเลยไหมมีสูตรของเราเองหรือยังไงไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นน้ำปลาร้าที่ที่ต้องบอกว่าน้ำปลาร้านี่เราสั่งให้โรงงานทำให้เนาะแต่เป็นโรงงานของแม่คนรู้จักนี่แหละค่ะคือ
อืม อ๋อเป็น
เป็นแม่ของเพื่อนแต่ไม่ใช่ว่าอ่าโรงใหญ่อะไรยังไงนะคะก็คือทำแล้วมันเป็นสูตรที่ลงตัว
อ๋อ
เราก็เลยเอาสูตรเนี้ยมาปรับใช้ในตัวส้มตำของเราอะค่ะ
ค่ะ อืมนะคะ
ใช่ก็เลยบอกได้เลยว่ามั่นใจแล้วก็มั่นใจในเรื่องของความสะอาดได้เพราะว่าเราทำในโรงงานออกมาจริงๆค่ะแล้วก็มีอย.รองรับ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
และนี่ก็คือสิ่งที่สิ่งที่หลายๆคนติดใจใช่ไหมคะเหมือนกับเป็นตัวเด่นของของสินค้าของคุณเลยไหมคะคือนอกจากการเปิดร้านส้มตำแล้วเนี่ยเราดูใน
ค่ะใช่ค่ะ
Facebook ของเดอนัวเขายังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำปลาร้ามีไก่ย่างแต่ว่าแบบ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะซีนอย่างดีอะนะคะใช่ไหมเออแบบแพ็กเกจอะไรนี่ไม่ธรรมดาจริงๆอะค่ะคืออันนี้คือคือคุณมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะนอกจากหน้าร้านแล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ นอกจากหน้าร้านที่ที่ที่ขายเป็นพวกอาหารแล้วก็จะมีพวกน้ำปลาร้าค่ะเพราะว่าเวลาคนที่เขามาทานที่ร้านแล้วเขาชอบทุกโต๊ะเลยเริ่มจากการที่เขาทานแล้วเขาชอบเมื่อก่อนยังไม่ได้เริ่มขายค่ะ
อืม ค่ะ
เมื่อชอบและถามหาและต้องการซื้อกลับไปทานที่บ้านหรือทำทำอาหารอีสานอื่นๆที่บ้าน เขาก็เลยมีการซื้อเยอะเมื่อก่อนก็ใส่ถุงตักใส่ถุงให้ลูกค้าธรรมดา
ค่ะ
แล้วเมื่อมีการตอบรับมากขึ้นคนเรียกร้องมากขึ้นเราก็เลยสั่งให้โรงงานผลิตออกมาเป็นสองรูปแบบก็คือรูปแบบขวด สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
อืม
กับ อ่าแบบแกลลอนห้าลิตรค่ะ
ค่ะ
เพื่อเพื่อจำหน่ายให้กับลูกค้า
อ๋อ อืม
จริงๆแล้ว ร้านเดอนัวตอนนะคะขายน้ำปลาร้าทุกสาขาดีมาก
ค่ะ
ต้องบอกเลย
อืมนะคะน้ำปลาร้าเนี่ยคือจุดจุดเด่นของคุณแล้วล่ะนะคะแล้วก็มีไก่ย่างแล้วเห็นบอกมีเค้กมีอะไรอีกด้วยใช่ไหมคะคือคุณทำหลายอย่างเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะก็จะมีอ่าพวกเบเกอรี่คืออยากให้ทานหวานไอทานคาวแล้วก็ได้ทานหวานเนาะอ่าพวกมองว่าถ้าเป็นพวกลอดช่องหรืออะไรเงี้ยมันธรรมดา
อืม อืมอืม
เราต้องการที่อะไรที่มันแตกต่าง
ค่ะ
ก็ไปเรียนเหมือนคนปกติเนี่ยค่ะเรียนทำเค้กเรียนทำอะไรแล้วก็เอามาประยุกต์ปรับปรับใช้ให้ถูกปากคนไทยมากที่สุด
อืม
ก็มาทำเป็นเค้กทุเรียนเค้กฝอยทองเค้กต่างๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ
คือทำได้ทุกหน้าเลย
อืม
ค่ะแล้วก็เอ่ออีกตัวหนึ่งที่ว่าไก่ย่างเขาสวนกวางที่ที่ของเราที่เด่นนะคะก็คือเป็นไก่ย่างที่เราย่างให้แล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สุกแล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
อ่ะฮะแล้วเราก็เก็บในถุงแวคคัมแล้วส่งให้สาขาสาขามีหน้าที่ตัดซองวางในหม้ออบ
ค่ะ ค่ะ
เสิร์ฟเอ่ออบแค่ห้านาทีแล้วก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ
อ๋อก็คือเข้าเตาอบห้านาทีพอใช่ไหมคะแล้วก็เสิร์ฟเลย
ใช่ค่ะห้านาทีพอใช่ค่ะแล้วก็เสิร์ฟเลยอันนี้เป็นจุดเด่นของเอ่อเดอนัวส้มตำไก่ย่างเขาสวนกวางคือลูกค้าที่ซื้อแฟรนไชส์เราไปค่ะไม่ต้องไปนั่งก่อเตาไม่ต้องเสียแรงงานคนไปไปย่างไก่
อืม อืมอืม
ค่ะก็คือสามารถอบเสิร์ฟได้เลยแต่ว่ารสชาติได้ทานเหมือนย่างอยู่บนเตาถ่านเพราะเราอะเราผลิตโดยการย่างอยู่บนเตาถ่านให้หมดเลยค่ะ
แค่ อืม อืม
ไม่ได้ไม่ได้เข้าหม้ออบหรืออะไรนะคะคือของเราย่างบนเตาถ่านแล้วเราก็ใส่ในถุงแวคคัมแล้วก็ส่งให้สาขาค่ะ
ค่ะ อืมนะคะเอ่อ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยที่เราขายจากเอ่อส้มตำที่เป็นเพลิงเป็นเพิงเนี่ยนะคะแล้วพออยู่ดีๆย้ายมาเป็นร้านใหญ่แบบเนี้ยมันต้องมีการลงทุนที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการเช่าที่เอ่ออุปกรณ์อุปกรณ์ช้อนส้อมต่างๆทุกอย่างการอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีการลงทุนเยอะไหมคะสำหรับเดอนัว
ค่ะ เยอะค่ะก็การเปิดร้านเนาะขั้นต่ำในการทำร้านร้านร้านส้มตำหนึ่งร้านนะคะมันมันมันจะต้องมีทั้งมีหลายปัจจัยเข้ามาไม่ว่าจะต้องเริ่มเช่าตึกเนาะแล้วก็มัดจำตึกต่างๆค่ะสิ่งเหล่านี้คือต้นทุนของการเปิดร้านทั้งหมด
อืม
สตาร์ทอยู่ที่เปิดร้านนะคะสตาร์ทอยู่ที่สามแสนห้า
ค่ะ
ซึ่งในสามแสนห้าค่ะก็คือรวมรวมค่าแฟรนไชส์เข้าไปแล้ว
อื
ก็คือเปิดได้เปิดร้านเปิดร้านค้าได้เลยแต่ในกรณีที่บางคนบอกงบน้อยให้เราช่วยอะไรได้บ้างก็คือเราก็ไอในส่วนของแสนห้าที่ที่จ่ายเป็นค่าแฟรนไชส์อะค่ะเราให้เกือบครบแล้ว
ม ค่ะ ค่ะ อืม
ของหน้าหน้าที่ของคนที่ซื้อไปก็คือแต่งร้านตามที่แบบงบประมาณของเรามีเหลืออยู่หรือก็หาโต๊ะเก้าอี้ตามงบประมาณที่ลูกค้ามีอยู่แค่นั้นนะคะเพราะว่าป้ายต่างๆเราให้ครบหมดแล้วคุณแค่มาเรียนแล้วก็ตำขายได้เลย
ค่ะ
แต่ในกรณีที่งบน้อยในกรณีที่งบน้อยจริงๆเราก็จะให้เขาไปเจาะกลุ่มตลาดของอ่าถนนคนเดินตลาดนัดไนท์บาซ่าที่มีคนเข้ามากินอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
หรือในถ้าในกรุงเทพก็อ่ายกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆก็เช่นตลาดนัดเลียบทางด่วนเนาะที่แบบคนเยอะๆเจเจกรีนอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ ก็คือ
ค่ะ ก็คือขายแบบรถเข็นได้เลยคืนทุนเร็วด้วยค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
รถเข็นนี้เราก็มีแบบรูปรูปแบบของรถเข็นให้
ค่ะ
มีให้ทุกอย่างเลยแค่ไปยืนแค่ไปยืนเรียนสูตรอย่างเดียว
อืม
ไม่ต้องทำอะไรแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้คือ คือเรารับแฟรนไชส์ เปิดเป็นแฟรนไชส์มานานเท่าไรแล้วคะ
เพิ่งทำได้ห้าเดือนเดือนนี้เข้าเดือนที่หกค่ะ
อืม เป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับ
เออก็ถือว่าโตเร็วอยู่นะคะความความรู้สึกของของตัวเองก็คือว่าถือว่าโตเร็วเพราะว่าเพียงแค่หกเดือนตอนนี้ไปสิบสาสิบเอ็ดสาขาแล้วแล้วก็ยังมีรออีกสองสาขาเนาะที่กำลังรอเปิดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
เราเลยรู้สึกว่าเออมันมันโตเร็ว
ค่ะ
ค่ะ
แต่เรา เรา สิ่งสำคัญของเราเลยที่เราขายแฟรนไชส์ไปแล้วเนี่ย มันก็ต้องอยู่ที่เรื่องของคุณภาพ อะไรแบบนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ควบคุม อืม
สุดท้ายก็คือสุดท้ายคือต้องต้องต้องส่งความรู้ไปให้แฟรนไชส์ซีนะคะ
ค่ะ
ที่เขารับเราไปอ่ะความรู้ตรงนั้นก็คือการเก็บสต็อกสินค้าการสั่งซื้อของเข้าการดูแลการจัดการต่างๆในร้านค่ะก็คือต้องสอนเขาหลังจากนั้นอ่ะต้องเป็นหน้าที่ของเขาแล้วว่าเขาจะสามารถควบคุมความสดควบคุมการบริการต่างๆในร้านได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
อืม
เราเป็นเพียงผู้ให้คำปรึกษาในกรณีที่เขาติดปัญหาตรงไหนเราเราเราจะเข้าไปช่วยเขาไปคุยไปให้คำปรึกษาเขา
ค่ะ ค่ะ
แต่การบริหารหลักๆอะค่ะจะเป็นหน้าที่ของแฟรนไชส์ซีแล้ว
อ
หลังจากที่เราถ่ายทอดไปทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะแหล่งวัตถุดิบเริ่มแรกที่เราซื้อที่เราผ่าที่ที่ที่ต้องซื้อเข้าร้านเนี่ยค่ะต้องมีอะไรตรงไหนบ้างเนี่ยค่ะ
ืม อืม อืม
ก็จะบอกเขาค่ะ
ค่ะ คือเราก็จะบอกหมดเลยนี่แหละ ใช่ไหม แล้วก็เอ่อ
ใช่ค่ะ
เขาก็ต้องเข้ามา ร ศึกษากับเรานิดหนึ่ง เข้ามาเรียนรู้นะคะว่าจะต้องยังไง
ใช่ค่ะ
สูตรยังไง อะไรยังไงบ้างนะคะ เอ่อตั้งแต่ทำมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
เราเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะคุณปุ๊ก
อืมก็เจอเยอะนะคะทั้งทั้งอ่าส่งสมมติอ่าการส่งของเนี่ยค่ะก็จะมีเรื่องช่วงห่วงเวลาที่มันแบบไม่ตรงกันบ้างคือเราต้องส่งขึ้นรถโดยสารเนาะบางทีอ่าระยะเวลาของรถทัวร์มันก็จำกัด
อืม
จำกัดในหลายๆในหลายๆจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องทำมันตรงนั้นให้ทันแล้วก็จะมีแบบโดน complain จากลูกค้าแต่แต่แต่ละสาขามาว่าสาขานี้เป็นแบบนี้สาขานี้เป็นแบบนี้คือแต่ว่ามันก็คือเราเราก็ต้องผ่านตรงจุดนั้นไปให้ได้แล้วก็ อ่าโทรกลับไปให้สาขามีการปรับปรุงแก้ไข
อืม
อ่าถ้าเป็นในเรื่องของอ่าอาหารก็ต้องให้เขาดูแลให้มันสดสะอาดเนี่ยค่ะถ้าเป็นเรื่องของการบริการก็ให้ไปคุยกับลูกน้องเนี่ยค่ะก็คือมันก็ผ่านอุปสรรคต่างๆมาเยอะแยะเลยค่ะแต่ก็ถ้าถ้าถ้าเราคิดว่าเราผ่านวันนี้ไปได้
อืม
ครั้งหน้าเราก็จะโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
อืม อืม
ค่ะ
คุณปุ๊มองว่าอะไรคือจุดที่ทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยเป็นที่รู้จัก แล้วก็ทำให้คนให้ความสนใจมากขนาดนี้
อ่าหนึ่งน่าจะเป็นความแตกต่าง
ค่ะ
ความแตกต่างของของของตัวแบรนด์แล้วก็การการชูขายในเรื่องของเมนูแล้วก็ชื่อชื่อของอาหารที่มันแตกต่างออกไปค่ะแล้วก็ความอร่อยเนี่ยแหละค่ะสำคัญที่สุดก็คือความอร่อยที่ที่ที่ลูกค้ามาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกแล้วก็การโฆษณาที่ดีที่สุดก็คือการทานและพูดปากต่อปาก
อืม อืม
ค่ะ นี่แหละจะทำให้เราแบบเติบโตเร็วแล้วก็เราอยู่กับแฟรนไชส์ซีแบบพี่แบบน้องแบบครอบครัวเราไม่ได้อยู่เหมือนคู่ค้าเหมือนแค่คู่ค้ากันนะคะแต่เราอยู่กันเหมือนครอบครัวมากกว่าคือมีอะไรก็คือพูดคุยกันช่วยกันแก้ปัญหา
ค่ะ อื
พาเขาไปให้รอดให้ได้แล้วก็เรามองเรามองแค่ว่าถ้าสาขาอยู่ได้แฟรนไชส์ซีอยู่ได้เราอยู่ได้แล้วเราก็จะโตแล้วเราก็
ม อืม โตไปด้วยกัน
เราไม่เอาเปรียบลูกค้าใช่เราแค่ยึดถือว่าซื่อสัตย์อดทนไม่เอาเปรียบลูกค้าแค่นั้นแค่นั้นก็จะไปถ่ายทอดต่อให้แฟรนไชส์ซีแฟรนไชส์ซีก็จะถ่ายทอดแบบนี้ค่ะให้ไปสู่ลูกค้าได้ลูกค้าที่มาทานก็จะรู้สึกว่าเออร้านนี้โอเคนะค่ะ
อืม ค่ะ อืมๆ อืม
เราเน้นที่ที่การบริการด้วยอย่างหนึ่งสำคัญเลยค่ะ
ค่ะ อืม เอ่อ คุณปุ๊นอกจากทุกวันนี้เนี่ยขายแฟรนไชส์แล้วเนี่ยนะคะ ตัวคุณปุ๊เองก็ยังดูแลบางสาขาด้วยไหมคะ หรือยังไง
อ่าไม่ไม่ไม่ได้ดูแลค่ะแค่คือหน้าที่หน้าที่หลักของผมก็คือดูแลทุกสาขา
เออ ตอนนี้คือเราก็ไม่ได้
ดูแลแฟรนไชส์ซี
ไม่ได้มีร้านเป็นแบบว่าต้องไปนั่งตำเองอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือ
คือคือเหมือนกับเป็นแบบส่งส่ง
ไม่ขายแล้ว
เอ่อ ส่งเป็นขายให้ ขายให้แฟรนไชส์ขายอย่างเดียว ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคือที่ไม่เปิดร้านเองเพราะว่าอ่าปูอยู่ในจังหวัดที่เล็กเนาะ
ค่ะ
แล้วในตัวของคนที่ซื้อแฟรนไชส์ในชัยภูมิอ่ะซื้อไปแล้วสองสามเจ้า
ค่ะ
อ่าเฉพาะตัวในอำเภอเมืองนี้นะคะเราก็เลยรู้สึกว่าอ่าถ้าเราเปิดคือการที่เราเปิดหนึ่งสาขาขึ้นมาอีกเราก็ต้องไปแชร์ลูกค้าเขาอีกเราก็เลยอ่ะโอเคถ้างั้นให้แฟรนไชส์ซีลุยเลยแต่เรามีหน้าที่มาดูแลเรื่องวัตถุดิบให้เขาดูแลเรื่องการส่งไก่ส่งน้ำปลาร้าส่งพริกต่างๆให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กูก็เลยไม่มีหน้าร้านเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ที่ไม่มีหน้าร้าน
อืม ๆ นะคะ ก็คือเหมือนกับเราทำจน
ค่ะ
จน ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งของเราแล้วนี่แหละนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมีคนอื่นมาเห็นใน ในเรื่องนี้นะคะ ใน ในสิ่งที่เราทำมาในที่สุดเนี่ยเขาก็มาขอนะคะ เหมือนกับว่าเฮ้ย ขอฉันเอาไปทำต่อบ้างนะคะ ในที่สุดเราก็ชิลละสบายละ เป็นคนคอยควบคุมคุณภาพดูอยู่ห่างๆเฉยๆนะคะ แล้วก็เนี่ยดิฉันเห็นเมนูของคุณใน
ค่ะ
Facebook ใน ใน Facebook Page นะคะ โอ้โห คือหลากหลายจริงๆคุณผู้ฟังนะคะ
ค่ะ
ส้มตำของเขาเนี่ย
ค่ะ
อย่างที่บอกค่ะ คือถ้ากิน กินทุกวันก็เมนูก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่คงไม่ซ้ำแน่นอนอ่ะนะคะ คุณปุ๊ คุณปุ๊มองอนาคตธุรกิจนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
คือมองมองสองทางอะค่ะ แฟรนไชส์ในรูปแบบของแฟรนไชส์ก็คือให้เขาโตโตไปด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วเนาะโตได้อยู่แล้ว แต่อีกตัวหนึ่งอะค่ะ ที่ที่พูดอยากจะทำให้มันสำเร็จก็คือการส่งน้ำปลาร้า
ค่ะ
ส่งออกอะค่ะ การทำน้ำปลาร้าส่งออกให้ได้เหมือนในในหลาย
ค่ะ
ๆ แบรนด์ที่เขาทำแล้วก็อยากให้เป็นแบบตัวน้ำปลาร้าเนี่ยอยากให้เป็นโรงงานที่มันที่มันได้มาตรฐาน แล้วก็ทั่วทั่วโลกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาชอบในรสชาติของเราแล้วเขารับไปอะค่ะ ตรงนี้อยากทำให้มัน
ค่ะ
success ค่ะ
ค่ะ นะคะ ก็ยังไงหวังว่าวันหนึ่งนะคะ แบรนด์น้ำปลาร้าของคุณปุ๊กเนี่ย เอ่อ ของคุณปุ๊เนี่ยนะคะ น่าจะได้ส่งออกแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราก็มีศักยภาพในการทำมากมายขนาดนี้นะคะ แล้วก็แบบว่ามีคนการันตีให้นะคะ จากดูจากแฟรนไชส์หลายๆร้านนะคะ ที่มาขอแบบว่าขอฉันไปเปิดบ้างตามต่างจังหวัดต่างๆ อะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นสิ่งการันตีได้แล้วแหละนะคะ ว่าของเรามีคุณภาพจริงๆ สุดท้ายค่ะ อยากให้ฝากไว้นิดนึงค่ะว่า เอ่อ คุณผู้ฟังของ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ย อยากจะไปลิ้มลองรสชาติเนี่ย จะไปได้ที่ไหนยังไงบ้าง หรือว่าอยากจะขอซื้อแฟรนไชส์บ้าง ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้าง เชิญเลยค่ะ
ในกรณีที่ลูกค้าอยากฟังแล้วอยากไปลองลิ้มชิมรสนะคะ ก็ในกรุงเทพมีมีเข้ากรุงเทพไปแล้วหนึ่งสาขาอยู่ตรงมอเกษตรค่ะ
ค่ะ
หน้าแถวหน้าซอยพหลโยธินสี่สิบสอง
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ คือแวะเช็คอินทานอาหารเช็คอินที่ร้านก็ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ตามต่างจังหวัดก็จะมีที่จังหวัดขอนแก่นอยู่อยู่หลังมหาลัยขอนแก่นนะคะ
อืม
บ้านโนนม่วง แล้วก็อยู่ที่จังหวัดอุดร อยู่ห้างตรงติดกับห้างท็อปเวอร์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในชัยภูมิก็จะมีสาม
อืม
สามสาขาก็คือถนนคนเดิน
ค่ะ
สาขาถนนชัยภูมิสีคิ้ว แล้วก็สาขาสี่แยกลงเลื่อย ในจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตามอำเภอก็จะมีแก้งค้อหนึ่งเจ้า แล้วก็มีที่อำเภอคอนสวรรค์ แล้วก็มีที่อำเภอคำปิงค่ะ
ค่ะ นะคะ
ค่ะ
ก็ยังไงวันนี้ใครที่สนใจติดต่อได้หรือว่าเข้าไปดูใน
ประมาณนี้
Facebook Fanpage ก็ได้ใช่ไหมคะ ใช้ชื่อนี้เลยไหมคะเดอนัว
ใช่ค่ะเข้าไปติดต่อได้ เดอนัวก็ของแบรนด์แฟรนไชส์ค่ะ
ค่ะนะคะก็เข้าไปติดต่อกันได้เผื่อใครแบบว่าอยากจะเอาไปเปิดตามต่างจังหวัดนะคะหรือว่าเข้ามาเปิดสาขาเพิ่มในกรุงเทพอะไรก็ว่าไปนะคะยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะคุณปูคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ขอบค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เราพูดคุยกับคุณเพ็ญประภาหลายทวีวัฒน์หรือว่าคุณปุ๊นะคะเจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้าปรุงรสแล้วก็ธุรกิจแฟรนไชส์ส้มตำไก่ย่างเขาสวนกวางแบรนด์เดอนัวด้วยนะคะ